มาถึงตอนที่ 1110 แล้วนะครับสำหรับวันพีซซีซั่นที่ 21 ภาคเอ็กเฮดโดยตอนนี้ก็มีชื่อว่าเอาชีวิตรอดการต่อสู้กับมนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดซึ่งคลิปนี้เราก็จะมาสรุปเนื้อหาในตอนนี้ให้ชมกันนะครับถ้าพร้อมแล้วก็รับชมได้เลยครับ เปิดต่อมาก็ยังคงเป็นการต่อสู้กันระหว่างพวกลูฟี่กับเซราฟิมนะครับโดยลูฟี่นั้นได้ร่วมมือกับรุจิจัดการกับเอสแบร์ส่วนโซโลก็ร่วมมือกับคาคุจัดการกับเอสฮอคแต่เมื่อพวกเซราฟิมล้มลงคาคุก็บอกเลยครับว่าโดนไปขนาดนั้นน่าจะลุกขึ้นไม่ไหวแล้วมั้งแต่ชากะก็บอกว่าพวกเซราฟิมเป็นจุดสูงสุดของวิทยาศาสตร์และเป็นมนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดที่จะประมาทไม่ได้แต่เมื่อพูดยังไม่ทันขาดคำนะครับพวกเซราฟิมก็ลุกขึ้นมาลูฟี่เลยบอกว่าจะทนไม้ทนมืออะไรขนาดนั้นพวกมันเป็นไคโดหรือยังไงคาคุก็บอกแหละครับว่าทำไมการโจมตีของพวกเขาถึงไม่ได้ผลเลยส่วนรุจิก็สงสัยว่าสร้างพวกนี้ขึ้นมายังไงถึงได้แข็งแกร่งขนาดนี้แต่นั้นโซโลก็นึกขึ้นได้นะครับว่าพวกนี้เหมือนกับคิงที่เขาเคยสู้ด้วยตอนอยู่แคว้นวาโนะเลยชากะเลยถามว่าในกลุ่มโจรสลัดไคโดมีเผ่าพันธุ์ลูนาเลียไหมโซโลก็บอกว่าเขาไม่รู้จักหรอกว่าชื่อเผ่าพันธุ์อะไรชากะเลยบอกว่าเขาน่าจะเป็นร่างทดลองที่หนีออกจากพังฮาซัสไปกับไคโดเมื่อตอนนั้นชื่ออันเบอร์และเซราฟิมทุกตัวได้รับความแข็งแกร่งจากเลือดเผ่าพันธุ์ลูนาเลียของเขาโซโลที่เคยสู้กับคิงมาก่อนเลยบอกให้ทุกคนระวังไฟที่หลังของพวกเซราฟิมให้ดีเพราะมีเพียงเปลวไฟที่ดับไปแล้วเท่านั้นการโจมตีถึงจะได้ผลแต่ถ้าหากเปลวไฟยังคงลุกอยู่พวกนี้ก็จะไร้เทียมทานซึ่งในตอนที่โซโลสู้กับคิงพลังพิเศษนี่ก็ทำให้เขาปวดหัวเอาการเลยทีเดียวและขอโทษทุกคนที่ทำให้เสียแรงเปล่าเพราะเขาควรจะรู้ตัวเร็วกว่านี้แต่รุจิก็บอกแหละครับว่าแค่นี้ก็ดีมากแล้วอย่างน้อยในตอนนี้พวกเขาก็รู้วิธีสู้กับพวกมันซึ่งโซโลก็ยังบอกอีกนะครับว่าเอกลักษณ์ของคิงก็คือผมสีขาวผิวสีน้ำตาลปีกสีดำมีเปลวไฟกลางหลังทำให้ทั้งสามคนอวยใส่โซโลนะครับว่าถ้าเป็นแบบนั้นเขาควรจะรู้ตัวให้เร็วกว่านี้สิ จากนั้นชากะก็คิดออกแล้วนะครับว่าตะลุงเวก้าพังร่างหลักอาจจะไปที่ไหนได้ฝากที่นี่กับพวกลูฟี่ทำให้เอสฮอคพุ่งมาโจมตีชากะนะครับแต่โซโลก็เข้ามาขวางเอาไว้และบอกให้เขาไปเถอะซึ่งชากะก็ขอโทษนะครับที่ทำให้พวกเขาต้องลำบากโซโลเลยบอกว่าให้เขารีบไปอย่ามาเกะกะตรงนี้จากนั้นก็ตัดภาพมาที่ตึก A ชั้น 3 นะครับโดยพวกนามินะกำลังหนีการไล่ล่าของเอสชาร์กอยู่ซึ่งเอดิสันก็บอกนะครับว่าห้องทดลองคือสวนดอกไม้ของเขาถ้าคิดจะหนีก็มีหนทางมากมายจากนั้นบรูคก็บอกว่าทำไมแปลกจังไม่เห็นเขาตามมาเลยหายไปไหนแล้วแต่แล้วเอชาร์กก็โผล่มาดักหน้าพวกเขาพร้อมกับต่อยเอดิสันจนกระเด็นไปติดกำแพงและในขณะที่เอชาร์กกำลังจะโจมตีพวกนามิบรูคก็ได้วิ่งเข้าไปโจมตีแต่ก็ถูกโจมตีกลับจนหัวหลุดซึ่งถึงแม้จะโกรธที่เพื่อนถูกทำร้ายนะครับแต่นามิก็ไม่อยากจะสู้หรือทำร้ายจินเบร่างเด็กนี้เลยจากนั้นซุดก็บอกกับนามินะครับว่าจะนั้นไม่ใช่จินเบสักหน่อยรีบสู้ได้แล้วแต่นามิก็บอกว่ามันยังเป็นแค่เด็กอยู่ซุดเลยบอกว่าเขาไม่ใช่คู่หูของเธอหรือไงเชื่อเขาและพยายามไปด้วยกันเถอะเมื่อรวบรวมความกล้าได้แล้วนะครับนามิก็พุ่งเข้าไปโจมตีเอสชาร์กด้วยอสนีบาตของซุดแต่เอสชาร์กก็ดำลงไปใต้พื้นนะครับแล้วก็โผล่ขึ้นมาจะทำร้ายนามิก่อนที่ภาพจะตัดมาที่ซันจิซึ่งตอนนี้กำลังเดินสูบบุหรี่แล้วก็พูดอยู่คนเดียวว่ารัฐธรรมนูญของประเทศของเขามาตราที่1ผู้ใดบังอาจทำให้นามิตกใจประหารซึ่งในตอนนี้เองนะครับที่นามิกำลังจะถูกเล่นงานเขาเลยรีบวิ่งออกไปแล้วก็บอกว่ารัฐธรรมนูญมาตราที่9ผู้ใดบังอาจทำให้นามิกรีดร้องจะต้องโดนลูกถีบร้อนฉาระดับแร่ก่อนที่เขาจะพุ่งไปถีบเอสชาร์กเข้าอย่างจังจากนั้นเขาก็ถามนามิว่าเป็นอะไรไหม ซึ่งนามิก็บอกว่าไม่เป็นอะไร และขอบคุณมากที่มาช่วยเธอซันจิเลยหันไปบอกกับเอชาที่กำลังออกมาจากกองไฟว่าขอเตือนเอาไว้ แม้ว่าเขาจะเป็นเด็กหรือจินเบถ้ากล้ามายุ่งกับนามิจะต้องถูกประหารชีวิตเจ้าจินเบน้อยจากนั้นก็ตัดภาพมาที่ตึก C ชั้น 3 ซึ่งเอสเน็กก็ได้ตามล่าพวกลิลิสอยู่ ซึ่งลิลิสก็โกรธมากนะครับที่บังอาจมาทำให้ยอกกลายเป็นหิน ส่วนอุซบก็บอกว่าจะทำยังไงดีเจ้าพวกนี้เป็นมนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดเลยนะและเอสเน็กก็พุ่งเข้ามานะครับลิลิสเลยใช้ปืนฟองอากาศยิงใส่ เมื่อเอสเน็กสัมผัสฟองอากาศก็ล้มลง ซึ่งลิลิสก็บอกแหละครับว่าเธอประมาทไปหรือเปล่า เพราะฟองอากาศจากปืนกระบอกนี้เต็มไปด้วยพลังแห่งท้องทะเล และกรีนบัตที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกายของพวกเซราฟิมก็จะได้จุดอ่อนของผู้ใช้พลังพิเศษเป็นของแถมมาด้วย อุซบเลยชมลิลิสนะครับว่าสุดยอดไปเลย และบอกให้เธอโอกาสนี้ควบคุมเอสเน็กเอาไว้ แต่ในขณะที่แฟรงกี้กำลังจะจับเธอขึ้นมา เขาก็ถูกเธอเตะเข้าให้ และบอกว่าอย่ามาแตะต้องเธอนะคนไร้มารยาท แฟรงกี้เลยถามว่าฟองอากาศหมดฤทธิ์แล้วเหรอ ลิลิสเลยบอกว่าแค่โดนที่มือเท่านั้น ต้องให้ติดตัวถึงจะได้ผลที่สุด ส่วนเอสเน็กหลังจากที่ถูกแฟรงกี้แตะตัวก็ไม่พอใจนะครับและยิงลำแสงโจมตีพวกเขา แต่หารู้ไหมว่าแฟรงกี้แอบอ้อมไปข้างหลังเอาฟองอากาศมาแตะตัวเธอทำให้เธอสิ้นฤทธิ์เอสเน็กเลยร้องไห้ออกมาและบอกว่าเราทรมานมากทำให้แฟรงกี้เผลอเอาฟองอากาศออกเลยถูกเอสเน็กโจมตีด้วยท่าเพอร์ฟูมพรีเมอร์จนกลายเป็นหินไปครึ่งตัวลิลิสเลยกระหน่ำยิงปืนฟองอากาศใส่เธอแต่ก็ไม่โดนสักดอก ก่อนที่ลิลิสกับอูซบจะถูกเธอปล่อยเสน่ห์ใส่จนเคลิ้มแล้วก็ตามด้วยท่าเมโลเมโลจนทั้งคู่กลายเป็นหินในที่สุด จากนั้นก็ตัดภาพมาที่ชั้นใต้ดินห้องวิจัยผลปีศาจเก่า ซึ่งชากาก็ได้มาที่นี่นะครับ เพราะเขาคิดว่าถ้าตาลุงเวก้าพังร่างหลักอาจจะมาก็น่าจะมีแค่ห้องวิจัยนี้ก่อนที่เขาจะเจอพวกไซเฟอร์โพที่มาที่เกาะก่อนหน้านี้ถูกจับเอาไว้ทั้งหมดทำให้เขาตกใจว่าทำไมพวกนี้ถึงมาอยู่ที่นี่ และในที่สุดชากาก็เจอตาลุงเวก้าพังร่างหลักที่ถูกขังอยู่ที่นี่เช่นกัน ซึ่งเขาก็สงสัยว่าใครกันที่ทำแบบนี้ แต่ลุงแกก็ถามชากานะครับว่าเขามากับใคร ก่อนที่ชากาจะถูกซุ่มยิงกระบาลแล้วก็ตายในที่สุด จากนั้นคนที่ซุ่มยิงก็เดินลงบันไดมา แล้วเนื้อหาในวันพีชตอนที่ 1110 ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ซึ่งถ้าใครชื่นชอบไปอยากดูตอนต่อไป ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ตอนหน้าครับผม สวัสดีครับ